ฮัลโหลยูทูบสวัาดีหมูเพื่อนเมื่อนี้ขเขาใชมาแจากสูตรอ,อํนนาออหมูพันพอันดาใบเอเลนกหมูพันผักเอเลิศเป็นอาหารเวียดนามเนาะเป็นอาหารของเวียดนามหรือหมูพันใบชพัพลูนั่นเองเป็นหมูสับเนาะเอา้ามาเริ่มสูตรกันเลยนอนอาตาก็จะเป็นประมาณนี้เวลาแล้วเห็ุน้ำจิ้มจำแจวเนาะ ถ้ามาเริ่มสูตรสูตรกะบบมีย่ยากเนาะมันจะมีอ่าอ่าหัวหัวพวกบัวหัวแดงหอมหอมพวกบัวหอมแดงฮะนะเออแล้วก็สิ้นงัวบดผสมกับสิ้นหมูบดเนาะเอาสิ้นหมูนี่เอาติดมันแน่หน่อยหนึ่งนะเพื่อบไว้สิ้นมันแข็งเวลาทอดเพื่อนว่าในสูตรเพื่อนบอกมันเนาะจื่นอามาเลยสิ้นมันจะบกแข็งเพื่อนว่าเนาะแล้วแบบนี้ ต่อมาเนี่ยแมนเอาเอาทุกอย่างมาผสมกันเนาะใส่ขนอเอาซิ้นมูบดเนี่ยใส่กับอันนั้นพักอันนี้นะครับเป็นอัน,น,นพักอันไปเรื่อยเนาะแล้วก็อพอรู้ว่บัวหอมหอมก็ได้แล้วแต่เนาะเอามาเอามาเอาเอามาผสมใส่กันแลน้วก็ใส่ขนอลงไปใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งใส่พริกไทยเอาพักที่ซอยแล้วนะครับหัวหัวบักบัวเนี่ยนะพร้อมทั้งเครื่องปรุงลงมาผสมเข้ากันทั้งหมดคนบอกเนาะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปนี่มันขั้นตอนตอการพันเนาะการทำต้องใส่สองห่อแบบขึ้นในหูปนี่เนาะต้องใส่บ๊อบใส่สองห่อใส่สองใบเออเอามาเรียงกันแบบขึ้นในหูปสองใบเต็งกันแบบนี้เนาะาเช็ดให้ให้มันห่อง่ายขึ้นเนาะการห่อเนี่ยไม่ต้องใส่ใบมันขวมลงเนาะคือปิ้นเอาทั้งด้านหลังมันลงเนาะเออเอาดันเอาดานทั้งหนามันลงแล้วก็เอาซีนใส่ทั้งด้านหลัง พอเวลาห่อมันจะงามบอก่มันจะมันจะปิ้นทั้งหนาด้านนานหนาออกมาไปสิเนาะมันจะงามแบบหลังจากนั้นก็ห่อห่อมันเป็นคืนหูบนะคือหูบในือหูบละแล้วบัดนี้เขาก็จึงเอามาจืนใส่กับอันหนาน้ำมันเห็ดไฟแห้งหรือหรือปันกลางก็ได้เนาะเพื่อจะบ่ให้มันกระเด็นลายเนาะพักแถวห่อก็จะบถธกับละมัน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 จะมันจะ น้ำมันมันจะเต้นเท่านะเนาะมันเช็ดห้ยน้ำมันกระเด็นคือเช็นเขียยหมูวิธีแก้บกให้น้ำมันกระเด็นหลายแมนใส่ไฟคอยก่อนจะหน่อยหนึ่งแล้วเวลาจืดเราจึงเล็งไฟขึ้นปานกลางละระดับปานกลางเนาะจืดออกมาแล้วก็จะได้นาตาแบบนี้นเนาะเห็ดกระน้ำจิ้มแจ่วแบบใดก็ได้แล้วแต่ห้องหมักเนาะแจ่วหวานก็ได้หรือว่าจิ้มกับน้ำปลาน้ำซีอิ๊วธรรมดาก็ได้ กินกระพักลวกก็โอเคเนาะไปสูตรง่ายๆอาหารเวียดนามนะมือนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย